เรารู้จัก
ให้แม่ค้าถอดแมสหน่อยไหม
ได้สิ
เขาจะได้เห็นหน้าตาแม่ค้าเวลามาจะได้ถูก
เห็นแป๊บนึงได้ไหมคะ เห็นแป๊บนึงเห็นแป๊บนึงเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องแป๊บนึงแล้วนะเห็นนานๆก็ได้นะ
ได้ฮะ นี่ อ่า
นี่ทุกคนมาแล้ว อันนี้คือตำเหลาปลาร้า
โอ้ย
นี่อันนี้จานนี้นะ120
จานใหญ่มาก
ใช่ยำปูม้าทุกคนจานนี้100 เดียวอะให้เห็น
ยำปูม้า100 บาทนะทุกคนอันนี้คือแบบ มีปูให้ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
100 เดียวอะ
ถูกมาก
เออถูกมากอะ คือตอนนี้วัตถุดิบก็แบบแพงนะแต่เขาก็ยังขายแบบ
แพงนะ ขายราคานี้
ใช่
ยังขายราคานี้อยู่นะทุกคนต้องบอกว่าสดๆเลยดูเนื้อ
ใช่
ดูสิ
อืม เหลาตำเหลา
ตำเหลาปลาร้า
ตำเหลาปลาร้า
ดูไข่ปูดิ
ราดน้ำปลาร้าแบบ จุกๆไปเลยนะอืม อืม อืม